นิว นภัสสรแอบหัวร้อนเบาๆค่ะหลังเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะโทรหา3สายต่อวันงานนี้ทนไม่ไหวลองคุยดูสักครั้งสุดท้ายฝั่งนู้นพูดไม่รู้เรื่องสาวนิวเลยฟาดไป1แมตช์คอลเซ็นเตอร์เนี่ยถึงขนาดวางสายหนีเลยทีเดียวเล่นเอาสาวอารมณ์ดียิ้มเก่งนิว นภัสสรดูโอนิวจิ๋วเนี่ยถึงกับเดือดเพราะความรำคาญหลังเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะโทรป่วนวันเดียวถึง3สายแถมแต่ละสายเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องอีกต่างหากทำเอาสาวนิวแอบปรี๊ดเบาๆถามสวนกลับโทรมาจะเอาอะไรคุณเป็นคนโทรมาเองแล้วจะให้กดอะไรก็ไม่รู้โดยล่าสุดค่ะนิวค่ะได้โพสต์คลิปรับสายมิจฉาชีพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับข้อความว่าฮอตมากนะก็คือเดือดมากวันนี้วันเดียวมิจฉาชีพโทรมา3สายว่าจะไม่หงุดหงิดแต่โทรกันจังอาจจะมีคนอื่นๆกำลังรับสายอยู่ก็ได้เลยขอโพสต์คลิปนี้ไว้เตือนอีกคนค่ะจากสายแรกนะคะโทรมา 9:30 น.นี่ฟังแล้วรู้เลยว่ามิจฉาชีพแน่ๆก็เลยวางสายที่2เที่ยงครึ่งโทรมาอีกก็รับอีกแล้วขอฟังหน่อยดินางว่ามาจากกรมศุลกากรแต่ยังไม่ทันได้กดอะไรนางวางเองสายที่3บ่ายครึ่งเบอร์นี้ไม่เคยทำธุรกรรมใดๆอยากรู้อะไรกันนักหนากดรับแล้วก็สนทนาข่าวบอกว่าถ้ากดต่อจะมีเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญกว่ามาคุยสายเป็นด่านต่อไปที่ได้คุยก็คืออุ๊ยโป๊ะมากรู้เลยว่าทางโน้นน่ะตกใจสำเนียงคือไม่ได้เลยไม่ได้บีบกันจ้าลกหลักเงึกงักไปหมดพูดไทยไม่ชัดคนคัดสายไม่ใช่คนไทยแหละมีคนบอกบทข้างๆขอให้คนที่ทำกิจการหลอกลวงนี้ให้ได้รับผลกรรมที่ได้ทำไว้จากการหลอกคนที่ไม่รู้มากมายฝากบอกกันให้ครบ66ล้านคนเลยนะอย่าให้มันได้เงินเราไปสักบาทเงินทองหายากมันต้องไม่ได้ของเราไปค่ะคุณผู้ชม #มิจฉาชีพ #แก๊งคอลเซ็นเตอร์
พัสดุของคุณจัดส่งไม่สำเร็จ กรุณากด 9 เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่
ก็คือมิจฉาชีพมาวันนี้2รอบแล้วนะคะอ่ะ วางเลยบอกว่า มาจากกรมศุลกากร
สวัสดีค่ะ ที่นี่ไปรษณีย์ไทย คุณมีพัสดุหนึ่งชิ้นติดต่อสอบถาม กด 6 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฝ่ายติดต่อสอบถามรหัสบริการของไปรษณีย์ไทยครับ
อะไรนะคะ
ฮัลโหลครับได้ยินสายไหมครับ
อะไรนะคะพูดชัดๆได้ไหมคะ
จากฝ่ายติดต่อสอบถาม และให้บริการของไปรษณีย์ไทยครับ
คุณโทรหาใคร
ถ้าต้องการสอบถามเรื่องอะไรครับ
แล้วอันนี้โทรหาใคร โทรมาหลายรอบแล้วนะ
ฮัลโหลครับ
โทรมาหลายรอบแล้ว จะเอาอะไร
ค่าต้องการสอบถามเรื่องอะไรครับ
แล้วโทรมาทำไม ก็เบอร์นี่โทรมาเบอร์นี่โทรมา
แล้วได้ยินไหมครับ ลูกค้าได้รับข้อความเกี่ยวแล้วก็โทรส่งเขามาที่นี่ใช่ไหมครับ
อันนี้ภาษาไทยหรือภาษาอะไรเนี่ย
ฮัลโหลครับ
พูดไทยได้ไหมคะ
แล้วผมกำลังพูดอะไรครับ
ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ
ผมถามว่าคุณลูกค้าต้องการสอบถามอะไรครับ
เขาบอกให้ฉันกดมาฉันก็ไม่รู้ว่ากดอะไร แล้วให้ถามอะไรฉันก็ไม่รู้
เรียกว่าระบาดหนักจริงๆนะคะสำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในปัจจุบัน เดี๋ยวนี้นะคะยิ่งแล้วใหญ่เพราะว่าอัปเกรดเป็นทุกรูปแบบแล้วก็ทุกสายอาชีพเลยทีเดียว หลายๆคนค่ะก็รู้เท่าทันแล้วอาจจะไม่หลงกลนะคะ แต่ว่าผู้สูงอายุภายในบ้านค่ะ ท่านอาจจะยังไม่รู้เท่าทันนะคะ ฉะนั้นค่ะทุกคนนะคะต้องคอยสอดส่องแล้วก็แจ้งข่าวนะคะ ให้ท่านเนี่ยรู้เท่าทันจะได้ไม่หลงกลพวกมิจฉาชีพกันค่ะ